การทำงานของ S06 นะครับ เริ่มปฏิบัติการแล้วนะครับ ควันน้อยนะครับ น้ำส้มควันไม้ได้เยอะนะครับ เต็มไหนี้ก็ประมาณ 10 ลิตรนะครับ วันนี้น่าจะได้ 10 ลิตร ติดแล้วคายแก๊สอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ วันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เก็บถ่านได้เลยนะครับ ตัวนี้ SS06 นะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ ได้ประมาณ 10 ลิตรกว่านะครับ ตัวนี้นะ โอ้น้ำส้มควันไม้ออกเยอะดี นี่นะครับ SS06 นะครับทำงานอีกวันนะครับ ตัวกลั่นน้ำส้มควันไม้ของเรานะครับ ตัวนี้ ทำน้ำส้มควันไม้ 10 ลิตรกว่าทุกวันนะครับ อันนี้ก็ ขายแก๊สเรียบร้อยนะครับ รอเก็บถ่านขายนะครับพรุ่งนี้สั่งจองเลยนะครับถ่านแม่ค้านะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ พี่น้องจากเตาซุปเปอร์ซันนะครับ ระบบน้ำเย็นนะครับ มีแบ่งขายราคาถูกนะครับสำหรับพี่น้องพ่อค้าแม่ค้านะครับนำไป จำหน่ายนะครับ มีส่งนะครับทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับ
ตัวนี้เป็นไก่ย่างนะครับ ย่างครั้งแรกนะครับ ผลงานก็จะออกมาอย่างที่เห็นสะดวกสบายนะครับ ลองใช้ดูนะครับ นี่เป็นครั้งแรกงานแรกที่มา ไก่ย่างไก่พื้นเมืองนะครับ ย่างหมักย่างธรรมดา เป็นไงครับน่าลุ้นนะ ภาษาง่ายๆก็คือมันจะสุกพอดี เดี๋ยวจะชิมรสชาติดู เป็นไงบ้างผ่านไหม
จากนาที
ใช้เวลาย่างนะครับ น่าจะเป็น 30 นาทีนะครับตัวนี้ย่างไปเพราะว่าไม่ต้องการให้มันไหม้นะครับรสชาติก็โอเคขอบคุณมาก